ก็ดีใจนะครับที่มีรายการ Money Chat นะครับ เพราะว่าผมก็ติดตามเป็นประจำแล้วก็เป็นประโยชน์มากเลยนะฮะคุณเนาก็ถามคำถามเก่งมากเก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งกว่าผมเยอะเลยครับ แต่ตอนนี้คือมีหลากหลายมากจนอาจจะตามไม่สามารถดูได้ ทุกรายการนะครับ ก็ ฝากให้กับ นักลงทุนทุกคนนะฮะได้ติดตาม Money Chat ด้วยครับ ก็จริงๆ ทุกปีก็เป็นปีที่ ถึงเป็นปีที่หุ้นขึ้นดีๆ มันก็มีโอกาส ปีที่ ตลาดไม่ดีมีวิกฤตมันก็มีโอกาสนะฮะทุกปีมันเป็นความท้าทายครับ ก็อย่าถอดใจซะก่อนละกันครับ ทุกปีก็เป็นโอกาสหมดนะครับ คือหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่เลยอ่ะผมจะเลือกหุ้นที่ไม่มีใครสนใจนะฮะไม่อยู่ในสปอตไลท์นะฮะ Market Cap ไม่ใหญ่นะฮะไม่ใหญ่เขาก็ผู้บริหารก็ยินดีที่จะคุยกับเรานะครับ แล้วก็ดูเจ้าของนะฮะว่า คอยติดตามดูว่าพูดจริงทำจริงไหมนะฮะเชื่อถือได้ไหมสำหรับผมผมไม่เคยดูเป็น sector ฮะก็เลือกบริษัทเป็นบริษัทไปvaluation ต้องไม่สูงมากเกินไปฮะซื้อตอนที่มันถูก ครับและดีที่สุดก็คือ มีปันผลบ้างนะฮะแล้วก็ยังมีการเติบโตเราคิดว่ายังมีการเติบโตสำคัญที่สุดก็คือการรอคอยครับรอคอยความสำเร็จของเขาฮะแล้วเราก็ในใจเราก็อวยพรนะฮะให้เขาประสบความสำเร็จ ก็ขอให้ทุกคนในปีหน้าก็เป็นปีที่เราก็มีความหวังกันทุกๆ ปีว่าจะเป็นปีที่ดีขึ้น ให้เราพยายามที่จะแสวงหาตัวเอง ให้เราเข้าใจว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหนนะครับ แล้วก็ หมั่นพัฒนาตัวเองครับในปีใหม่ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาตัวเอง แต่ว่าก็ขอให้ทำได้ตลอดทั้งปีครับ เวลาผมเลือกหุ้นน่ะปัจจัยที่สำคัญที่สุดน่ะก็คือเจ้าของ
ค่ะ
คือ business model คุณจะเอาไฟฟอนอะไรก็ไปทำอะฮะแต่ว่า ลองคิดดูจริงๆฮะว่า ในวันที่ผมเลือกเจมาร์ทเนี่ย ร้านมือถือมีอะไรน่าสนใจฮะซื้อมาขายไป margin ก็ต่ำไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่วันแรกที่เจอคุณอดิศักดิ์ผมมีความรู้สึกว่าแกคิดเยอะ แล้วส่วนใหญ่ก็ทำเยอะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ผิด
อ้าว <laughs>
แต่ว่า คือไม่ต้องไปตำหนิคุณอดิศักดิ์เพราะแกยื่นอกรับเลยว่าผมผิดเลิกทำ
อ่า cut loss
cut loss ทำเลย
เหมือนคุณบอย cut loss
ฮะเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะคือการแข็งแกร่งอ่ะ มันอยู่ที่ใจของผู้บริหารก็คือจริง ๆ หุ้นแข็งแกร่ง ถ้าเราไปซื้อไปเลือกหุ้นแข็งแกร่งจริง ๆ ที่มันแข็งแกร่งแล้วอ่ะเราก็ซื้ออยู่บนยอดอ่ะ ใช่ไหมแต่โอเคเราก็หวังว่ามันคงจะแข็งแกร่งขึ้นไป แต่ในสำหรับผมเนี่ยคือผมมองว่า แข็งแกร่งในลักษณะของจิตใจของคนคนนั้นว่าเขาแข็งแกร่งไหมในการที่เขาจะนำบริษัทขึ้น ไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ จากการที่อยู่ในตลาดมานานเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะเตือนพวกเราอะฮะหรือว่าจริงๆก็คือเตือนตัวเองอะฮะว่า ทุกครั้งที่มีประกาศข่าวดีเนี่ย ความดีทุกอย่างที่เราได้รับรู้มันถูกเข้าไปอยู่ในราคาแล้ว
อืม
นะยกตัวอย่างเช่นเร็วๆนี้ก็มีบางบริษัทนะไปซื้อ โรงงานผลิตอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะผมพอดีมีหุ้นฮะ วันแรกก็ซีลิ่งเลยนะฮะผมก็ขายเลย วันที่สองเปิดมาเปิดแก๊ปอีกผมก็ขายต่ออีกหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ผมจะเป็นผู้ถือหุ้นระยะยาวได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมคือการไปซื้อโรงงานเนี่ย มันก็มีทั้งคนซื้อและคนขาย ถ้าดีทำไมคนขายถึงอยากจะขาย มัน นอกจากว่าผู้ซื้อมีบางอย่างที่ synergy ได้การ transfer มันจะ smooth operation หรือเปล่า คือไม่รู้แต่ทุกครั้งที่ราคาขึ้นเนี่ยคือเรา
อืม
assume ทุกอย่างดีหมดคือซื้อ การดำเนินการคือทุกอย่างราบรื่นหมดนะฮะเหมือนสมมุติว่าตอนเจมาร์ทซื้อซิงเกอร์ก็เหมือนกัน ราคาที่มันขึ้นไปเนี่ยมันถูก สะท้อนในความดีของ ว่าการที่รวมกับซิงเกอร์ถือหุ้นซิงเกอร์ทุกอย่างมันจะ smooth แต่ในที่สุดใช้เวลา 4-5 ปีกว่าทุกอย่าง
อืม
มันจะ smooth นะฮะตอนนั้นเนี่ยประกาศเจมาร์ทซื้อซิงเกอร์ผมก็ไปซื้อซิงเกอร์ด้วยนะ <laughs> ซื้อสูงกว่าเจมาร์ทซื้ออีกแล้วก็ติดอยู่กัน 4-5 ปีอย่างเงี้ยคือเรา assume ว่ามันทุกอย่างมัน smooth หมด ตอนนี้ผมทำกลับกันแล้วฮะถ้าทุกอย่างว่า
อืม
มีข่าวดีมาถ้าราคาขึ้นไปเร็วเนี่ยผมขาย
ค่ะ
แล้วในที่สุดหุ้นตัวนั้นน่ะก็ลงกลับมาเหมือนเดิมทั้งที่การ transaction ทุกอย่างยังไม่ผ่านยังไม่ได้มีการซื้อกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ลงกลับมาให้ซื้อใหม่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น สำหรับผมแล้วอะคือ เราก็เลือกดูฮะว่า มันจะมีข่าวอยู่ตลอดเวลาบางอย่างเข้าท่าเช่น แบบกลุ่มเจมาร์ทมันมีแพลตฟอร์มการที่ไป acquire อะไรแบบนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับตัวที่บริษัทที่ถูก acquire ด้วยกับตัวแม่ด้วยซึ่งตัวแม่อาจจะราคาสูงละ แต่ คือจะมาเชียร์หุ้นก็ไม่ได้เชียร์นะเพราะผมก็ไม่ได้เคยเชียร์หุ้นเจมาร์ทตั้งแต่ขึ้นมาแต่ผมก็บอกว่าผมถือเจมาร์ทมา13 ปีเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่พร้อมที่สุดจริงๆในช่วง13 ปีที่ผ่านมาทุกอย่างคือพร้อมหมด คือผมไม่เคยดูว่าอะไรมันจะดี ไปได้ไป ไม่เคยฝันว่ามันจะดีขนาดนี้นะคะแต่เมื่อไหร่หุ้นลงนั่นนะคือถึงซื้อนะฮะไม่ใช่ซื้อตอนที่ประกาศซื้อตีน้อยหุ้นขึ้นอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็ไปไล่ซื้อกันตอนนั้นนะไม่ใช่คือตอนที่มันข่าวร้ายมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าทุกครั้งคือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมตอบคำถามคุณนาวหรือเปล่าว่าปีหน้าดีหรือเปล่าผมบอกว่าปีหน้ามันดีเพราะว่าตลาดมีโอกาสอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าการที่มองโอกาสเนี่ยเราต้องมองโอกาสตอนที่คนอื่นมองว่าเป็นวิกฤต
อะฮะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ทุกคนเห็นโอกาสเหมือนกัน แล้วเราก็เห็นเหมือนเขาเนี่ยมันไม่ใช่โอกาสฮะสำหรับผมคือมันไม่ใช่โอกาส
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ